ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็จะมาสอนการ ทำปราณเทพนะครับ แล้วก็การอัพ ปราณเทพ แล้วก็การอัพของ ไม่ใช่การอัพครับ การบริจาคแต้มนะครับ เพื่อเอามาอัพ skill ต่างๆนะครับ สรุปก็คือจะสอนการทำปราณเทพ การบริจาคปราณเทพ แล้วก็การบริจาควาสนานะครับ โอเคครับ เบื้องต้นนะครับ ให้เรามาที่เมืองแดนใต้นะครับ อย่างแรกเราต้องมีนะครับ มีเหรียญ Forsaken Con นะครับ อันนี้ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ประมาณ 10-20 กองได้ครับ ถึงจะตันนะครับ โอเคครับ อย่างแรกเลยเรามาที่แดนใต้นะครับ มา NPC ตัวนี้แล้วแลก กฎสวรรค์ผนึกเทพอันนี้นะครับ แลกมา 1 ชิ้นครับผม โอเค แลกมาแล้วครับ อันนี้เป็นการ เข้าปราณเทพโดยที่เราไม่ต้องไปทำ quest อะไรครับ กดแค่ item ชิ้นเดียวฮะ ก็เข้าได้แล้วนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เราก็เข้าปราณเทพได้เรียบร้อยครับ โอเค ต่อมาก็จะมาสอนการ บริจาคปราณเทพกับบริจาควาสนานะครับ โอเค นี่นะครับ มุกปานฝึกเทพนะฮะ อันนี้นะครับ แลกมาเลยครับ ผมจะแลกยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ มาสัก 20 กองนะฮะ โอเคครับ แล้วก็ผมก็จะแลกอันนี้ไปด้วยเลยนะครับ อันนี้เป็นไข่มุกชะตาลิขิตครับ ใช้ไว้ทำไม ใช้เอาไว้สำหรับ บริจาควาสนาต่างๆนะฮะ ตามสายอาชีพของเรานะครับ สายเซียน สายพุทธ สายมารนะครับ ใช้อันนี้นะครับ เพื่อบริจาคแล้วนำแต้ม skill ไปอัพ skill นะครับ ผมแลกมาด้วยเลยละกันนะครับ อันนี้ผมแลกเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ เพราะว่า ถ้าแลกจริงๆก็ใช้เยอะพอสมควรครับ โอเค พอแลกเสร็จแล้วนะครับ ก็ไป หา NPC ที่เราจะบริจาคนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเซฟจุดไว้ก่อน อันนี้นะครับเป็นเมืองเมฆเขียวนะครับ ผมอยู่ตรงนี้นะฮะ ล่างสุดเลยครับ เห็นไหมฮะ ให้เพื่อนๆนะครับ เดินมาล่างสุดของแมปเลยนะครับ บริเวณนี้ฮะ จะเป็นเสาอยู่นะครับ โอเค พอเดินมาล่างสุดตรงแมปนี้เรียบร้อยนะฮะ ให้เราให้ผู้เล่น ทุกคนนะครับบินครับ กดปีกบินขึ้นมาด้านบนเสานี้นะครับ จะมี NPC เทพปรมาจารย์อยู่นะครับ ตัวนี้เราจะใช้เป็นการเป็นตัวบริจาค นะครับ โอเค กดคลิกเข้าไปที่ NPC ครับ แล้วก็กดภารกิจที่เกี่ยวข้องนะครับ มุกปันฝึกเทพเนี่ย อันนี้สำหรับบริจาค ปานนะครับ กดเข้าไปเลยครับ เราจะสอนการบริจาคปานก่อนแล้วกันนะฮะ กดเข้าไปเลยครับ อันแรกแล้วกดอันที่2ครับ มันได้รับภารกิจมุกปานฝึกเทพแล้วฮะ โอเค ไอเทมที่อยู่ในกระเป๋าเรานะครับ เป็นมุกปานฝึกเทพนะฮะ หายไปทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำการบริจาคทั้งหมดที่อยู่ในกระเป๋านะครับ โอเค แล้วก็ทำยังไงต่อนะฮะ ก็คือมาอัปเกรดปานเทพได้เลยนะครับ กดคำว่าปานเทพนะครับ กดลูกศรขึ้นอันนี้ฮะ กดคลิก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  อัพได้เลยครับ เห็นไหมครับ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนขั้นด้วยนะครับ มันจะมี quest เลื่อนขั้น auto ให้ครับ โอเค เนี่ยครับ มันเลื่อนขั้น auto ให้ละ เห็นไหมครับ เราแค่ทำหน้าที่ก็คือเอามุกปานเทพนะฮะ มาบริจาคแล้วก็อัพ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  มาบริจาคแล้วก็อัพแค่นั้นเองครับ โอเค ต่อไปก็จะมาสอนการบริจาค ไข่มุกชะตาลิขิตนะครับ ตามที่เราเป็นสายอาชีพนั้นนี้นะครับ ของผมเป็นพุทธนะครับ ก็บริจาคของพุทธ ถ้าเป็นพุทธแล้วไปบริจาคของเซียน มันจะไม่ได้ค่าอัพ skill นะครับ ต้องดูดีๆนะฮะ โอเค เรากดคลิกเข้าไปไข่มุก quest ไข่มุกชะตาลิขิต นะครับ อันแรกจะเป็นเซียนนะครับ จำไว้เลยนะ อันแรกจะเป็นเซียนนะ อันที่2จะเป็นมารนะครับ อันที่3จะเป็นพุทธนะครับ ของผมเป็นพุทธ ผมเลือกอันที่3นะครับ กดเข้าไปเลยแล้วเลือกอันที่2นะฮะ ใช่หรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นอันแรก อันที่2ก็ถูกแล้วฮะ ไอเทมที่เรามีทั้งหมดมันก็จะหายไปเหมือนกันนะครับ แล้วก็กดตัว R ครับ กดวาสนาฮะ มันจะมีค่าอัพ skill เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ เราก็สามารถกดอัพ skill ของเราได้นะครับ นี่ครับ ง่ายๆครับ แค่นี้เองนะครับ การบริจาค ปานเทพ การบริจาควาสนา แล้วก็การเข้าปานเทพโดยไม่ต้องทำ quest นะครับ แค่นี้เองครับ ไม่ยากเลยครับ เราก็กดแลกไอเทมมาแล้วก็มาบริจาคเรื่อยๆ จนกว่าเราจะอัพ skill พวกนี้ให้เต็มทั้งหมดนะครับ เนี่ยนะครับ ปานเทพมันจะอัพของเชี่ยวชาญด้วยนะครับ โอเค Skill เชี่ยวชาญจะใช้ค่าอัพ skill ของปราณเทพนะครับ อย่างงนะฮะ วาสนาจะใช้ไข่มุกชะตาลิขิตนะครับ เท่านั้นนะครับ ส่วนปราณเทพจะเอาไว้อัพ ปราณเทพนะเป็น ขั้นสูงสุด 81 นะครับ ปราณเทพจะอัพได้สูงสุด 81 นะครับ กดอัพไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ พอค่าอัพ skill มันหมดก็มาบริจาคใหม่นะครับ แล้วก็ มาอัพ skill ตรงนี้ด้วยครับ ของเชี่ยวชาญ ใช้ค่าอัพ skill ของ ไข่มุกปราณเทพนะครับ ถ้ามันอัพไม่ได้เราก็ต้องมาบริจาคใหม่นะครับ เพื่อเอาแต้ม skill มาอัพต่อ โอเค เข้าใจนะครับ ขอบคุณครับ